น่าทานมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าขนมอะไรคะ
กะลอจี๊ค่ะ
เป็นยังไงคะ ไหนลอง
ขนม
ทำมาให้ชิมหน่อยสิคะ
ได้เลยจ้ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำนะคะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็คลุกถั่วน้ำตาลงา
นี่นะคะ แต่เป็นชิ้นเล็กๆพอคำใช่ไหมคะ
จ้า ใช่ค่ะ แล้วก็มาคลุกเคล้ากันนะคะ
เป็นขนมโบราณของ
คนจีนแต้จิ๋วค่ะ
ของคนจีนแต้จิ๋วนะคะ
แล้วก็นั่นนะคะ
สีน้ำตาลนี่เป็น เป็นแป้งอะไรแล้วนะคะ
นี่แป้งข้าวเหนียวดำจ้ะ
แป้งข้าวเหนียวดำและส่วนสีขาว สี
สีนั้นผสมใบเตยจ้ะ
สี อ๋อ ก็จะมีกลิ่นก็จะหอมแตกต่างกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า นี่เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ อันนี้ อันนี้ล่ะคะ นี่ขนมอะไรคะเนี่ย
ขนมมี่ปั้นของคนจีนเหมือนกัน คนจีนโบราณค่ะ
อ๋อ แล้วใน ในหม้อนี้ล่ะคะเป็นอะไร
อันนี้เป็นแป้ง แป้งที่เรามาทอด
อ๋อขออนุญาตนะคะ อ๋อ นี่แป้งนะคะ สำหรับเอาไปทอด
เอาไปย่าง
ให้
เอาไปจี้
เอาไปย่าง เอาไปจี้ เอาไปทอดให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือแป้ง เสร็จแล้วมาดูขนมอีกอย่างนะคะ นี่ขนมอะไรเอ่ย
ขนมหมด มี่ปันจากของคนจีน มี่ปั่น
มี่ปันของคนจีน
จ้า จ้า หากินยากนะคะ ตอนนี้ไม่มีใครทำแล้ว
ลองเลยค่ะ
จ้า
ใส่ถ้วยได้ไหมคะ
ได้เลยจ้ะ
นี่ นี่นะคะ ก็รอจี้ยี่สิบบาทนะคะ กะลอจี๊ก็ได้ค่ะ แล้วก็เทใส่ถ้วยนะคะ
ล้างเต็มเลย อย่าน้ำจิ้มราดเลยไหมคะ
ราดเลยค่ะ เชื่อมนี้ทำจากน้ำ น้ำตาลเหรอคะ
ค่ะ มันเป็น เป็นน้ำเชื่อมเลยค่ะ เคี่ยวจนเป็นน้ำเชื่อมเลย
น่าทานมากเลยค่ะ
งาค่ะ
น่ากินเลยเห็นไหมคะ ลองเลยค่ะ <laughs> แสดงว่า แสดงว่าในตัวหาดใหญ่นี่ อาหารกินยากมีที่นี่หรือเปล่าคะ มี มี
มีอยู่รู้สึกว่าจะสามเจ้า
มีศาลเจ้านะคะ
มีตลาดทุ่งโค้งเจ้าหนึ่ง แล้วก็ตอนเช้าตรงนี้เจ้าหนึ่ง
อืม
แล้วก็ตอนเย็นตรงนี้เจ้าหนึ่ง
ตอนเย็นที่ตลาดกิมหยงนะคะ
หลังตลาดกิมหยงจ้ะ
หลังตลาดกิมหยงเดินเข้ามาหาของอร่อยกันได้เลยค่ะ ขนมน่าทานมากๆเลย
นี่ค่ะ
อืม หากินยากแล้วนะคะ ขนมโบราณ ขนมกอรอจีนะคะ เป็นขนมโบราณ น่าทานมาก
จำ เดี๋ยวแป๊บเดียวเฮียไปมาพอดีนะ